ถ้าเกิดว่าเราเป็นคนหนึ่งครับที่สงสัยว่าต้องเขียนโค้ดไหม จะเริ่มยังไงดี ไม่จบแบบวิทยาคอม ไม่จบวิศวะคอมเนี่ยจะมีโอกาสไหมเนาะคลิปนี้ผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังเองครับแบบ step by step เลยสำหรับคนที่อยากเริ่มทำงานด้าน Data เนาะโดยที่แบบไม่ต้องมีพื้นฐานด้าน ไอ ที มาก่อนไปดูกันครับ มากลับมาเจอกันอีกครั้งครับผมหลังจากที่สัปดาห์ที่แล้วผมไม่ได้ลงวิดีโอป่ะเพราะว่าผมติดสอบตอนนี้ผมสอบเสร็จละก็หวังว่าจะจบภายในการสอบครั้งสุดท้ายเขาเรียกไงการสอบที่ผ่านมาเนาะอยากให้มันจบละเพราะว่าเหนื่อย <laughs> เรียนมาโคตรเยอะเลยแบบสี่ปีกว่าๆจบสักทีก็ขอให้มันจบนะครับผมผมก็หวังว่าที่อ่านไปอาจารย์น่าจะถูกใจแล้วก็ที่ผมเขียนไปอาจารย์ก็น่าจะชอบใจนะครับผมก็ให้ผมผ่านด้วยก็ดีครับผม <laughs> โอเคครับผมเคยรู้สึกกันไหมครับว่าเราอยากเปลี่ยนสายงานใช่ไหมมาเป็น ดี เอ หรือว่า Data Analyst เนี่ยแต่เราติดตรงที่เราแบบไม่ได้จบสาย ไอ ที มาก่อนเลยแบบไม่รู้จักเลยว่าแบบข้อมูลคืออะไรนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าเราคิดแบบเนี้ยเออจริงๆมันก็ไม่ใช่แค่เราคนเดียวที่คิดใช่ป่ะมันมีหลายคนมากเลยที่เขาแบบ blend สายมาทำงานด้าน ดี เอ ด้าน Data เนี่ยเนาะเยอะมากผมก็เป็นคนหนึ่งผมจบ Econ จริงๆจบ Econ การเงินแต่ว่ามีโอกาสได้ใช้พวกเครื่องมืออะไรเกี่ยวกับ ดี เอ จนทุกวันนี้ก็ทำงานเกี่ยวกับข้อมูลแบบยับๆเลยครับผมก็เลยคิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์ถ้าเกิดว่าผมทำวิดีโอนี้แล้วก็ที่เสียงเบาๆสำหรับตัวผมนะผมพูดได้ไม่ค่อยเต็มที่เนี่ยเป็นเพราะว่าผมเจ็บคอ กำลังลุ้นอยู่ว่าจะเป็นโควิดไหมเพราะว่าไม่รู้เหมือนกันอยู่ดีเมื่อวานมันก็แบบพึดขึ้นมาเลยตอนเย็นงงงงงไม่รู้จะเป็นโควิดไหมอ่ะถ้าเกิดว่าเราเป็นคนหนึ่งครับที่สงสัยว่าต้องเขียนโค้ดไหมจะเริ่มยังไงดีไม่จบแบบวิทยาคอมไม่จบวิศวะคอมเนี่ยจะมีโอกาสไหมเนาะคลิปนี้ผมจะอธิบายให้ทุกคนฟังเองครับแบบ step by step เลยสำหรับคนที่อยากเริ่มทำงานด้าน Data เนาะโดยที่แบบไม่ต้องมีพื้นฐานด้าน ไอ ที มาก่อนไปดูกันครับ มาผมเริ่มพยายามที่จะตัดวิดีโอแล้วเนาะแบบอยากจะมีแบบเขาเรียกว่าไงมีมีพล็อตมีอะไรเงี้ยให้มันดูแบบเป็นสัดเป็นส่วนได้เข้าใจมากขึ้นตอนแรกคิดว่าจะไม่ตัดวิดีโอนะแต่คิดว่าตัดดีกว่าอยากเริ่มใส่ใจวิดีโอให้มากขึ้น <laughs> เพราะว่าบางทีเริ่มแบบไม่ไม่ค่อยแบบเขาเรียกว่าไงไม่ปล่อยอะเออเริ่มปล่อยวิดีโอให้มัน run ไปด้วยตัวเองอะแต่บางทีคิดว่าเราน่าจะกลับมาลอง trim วิดีโออะไรอย่างงี้ก็ไม่เป็นไร part แรกครับผม Data Analytics คืออะไรอันนี้อธิบายให้ทุกคนเข้าใจกันก่อน Data Analytics ภาษาไทยมันคือการวิเคราะห์ข้อมูลเนาะการที่เอาข้อมูลมาปั่นมายำมานั่นมานี่พูดง่ายๆคือมันเป็นกระบวนการครับในการเอาข้อมูลมาวิเคราะห์นั่นแหละตรงตัวเพื่อทำอะไรเพื่อตอบคำถามให้กับคนที่เขาถามเรา stakeholder เขาเรียกว่า stakeholder เนาะเช่นแบบ ซี อี โอ หัวหน้าเราทีมที่เกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ยแบบยอดขายตกเพราะอะไรลูกค้าชอบสินค้าแบบไหนหรือว่าแคมเปญทางด้าน marketing เนี่ย digital marketing เขาจะมีการทำแคมเปญบ่อยๆใช่ปะแคมเปญตัวนี้คุ้มไหมในการที่แบบได้ run ลงไปแล้วอะไรแบบนี้งานของ ดี เอ ครับคือการรวบรวมข้อมูล clean ข้อมูลวิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็นำเสนอข้อมูลให้กับคนในองค์กรที่เขาทำงานร่วมกับเราเนาะคือมันไม่ใช่มีแค่นั่งอยู่หน้าคอมอย่างเดียวคือมันมีหลากหลายมิติมากในการเขาเรียกว่าไงทำงานในด้านของตรงนี้มันไม่ใช่นั่งอยู่แค่หน้าคอมนะมันมีการ present มันมีการ collaborate กันอะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นให้ทุกคนเข้าใจตรงนี้ก่อนแล้วก็ครับหลายคนเนี่ยจะสับสนบ่อยๆระหว่างงานที่เป็น ดี เอ ก็คือ Data Analyst กับ ดี เอส หรือว่า Data Scientist แล้วก็อย่างหนึ่งที่แบบฮอตฮิตมาก ช่วงนี้นะ ช่วงนี้ที่เคยได้ยินมาเป็น Data Engineer หรือว่า ดี อี นั่นเอง ยกตัวอย่างง่ายๆครับ ก็คือจะอธิบายให้แบบเข้าใจง่ายๆเนาะ ดี เอ เนี่ย D R Data Analyst เนี่ยวิเคราะห์ข้อมูลครับทำ dashboard หลักๆนะ บี ไอ Specialist อะไรพวกนี้ด้วยนะเอ่อ Data Engineer เตรียมข้อมูลครับ จัดการฐานข้อมูลจะยุ่งกับด้านของตัวฐานข้อมูลเป็นหลัก หรือว่า Database เป็นหลัก แล้วก็ Data Scientist ครับผมจะเป็นนักวิทยาศาสตร์ข้อมูลนักวิทยาการข้อมูลอะไรแบบนี้เนาะก็คือจะทำโมเดล เอ ไอ เออสร้างโมเดลขึ้นมาจากข้อมูลที่มี แล้วก็ทำเขาเรียกไง Machine Learning อะไรพวกนี้ใช้ความรู้ด้าน เอ ไอ หรือ Machine Learning ในการทำงานซะเป็นหลักเนาะซึ่งเห็นไหมว่า สาม อาชีพที่ผมบอกไปมันเกี่ยวกับ Data นะ แต่ว่ามันค่อนข้างที่จะต่างกันเยอะมากเลยในแต่ละสายงานมันคนละ tool คนละองค์ความรู้อะไรกันเลยเนาะซึ่งสาย Analyst นะครับผมอยู่ดีเสียงก็ขึ้น ซึ่งสาย Analyst เนี่ยจะเน้นทักษะการคิดวิเคราะห์เป็นหลัก แล้วก็เครื่องมือที่ใช้งานในการทำงานเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ simple กว่า คือมันไม่ได้ลึกไปเหมือนกับ ดี อี หรือว่า ดี เอส เนาะก็เป็นเหมือน step บันไดบันไดขั้นแรกเออถ้าเกิดว่าจะทำงานด้าน Data แล้วชอบอะไรเงี้ยเนาะคือมันมันจะเป็นเหมือนเป็นบันไดด้านแรกขั้นแรกด้านแรกอะไรอ่ะไปดู part ต่อไปครับผม part สองครับไม่จบด้าน ไอ ที เราจะเริ่มได้ไงใช่ปะแบบจบใหม่เลยจบมาจากอะไรก็ไม่รู้อย่างเงี้ยแบบเออคือต้องบอกก่อนว่าตลาดเนี่ยมันมีคอร์สแบบคอร์สเรียนแบบ full stack ไปเป็น ดี เอ ดี เอส ดี เยอะมากพูดตามตรงนะผมก็คอร์สหนึ่งเป็นคอร์สแบบ text based เนาะคือแบบเรียนเพื่อไปทำงานด้าน ดี เอ อะไรเงี้ยก็โฆษณาครับคอร์ส Fast Lane Data Analytics นะครับผมสำหรับคนที่ไม่ชอบเรียนกับวิดีโอหรือว่าไม่ชอบเรียนกับแบบเขาเรียกไงการอ่านนะว่าเออเน้นการอ่านนะก็ไปอุดหนุนคอร์ส Fast Lane Data Analytics ได้นะครับอยู่ในเว็บไซต์ commonlearn dot com เลยผมใส่ลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผม commonlearn dot com แล้วก็ตามหาคอร์ส Fast Lane นะครับผม Fast Lane Data Analytics อยู่ในคอร์สเรียนแล้วก็ Subscribe email ไว้มีส่วนลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ด้วย โอเค จบช่วงเวลา tie-in นะครับ <laughs> โอเคครับผมไม่จบไอทีจะเริ่มได้ยังไงใช่ปะคำตอบสั้นๆ ผมตอบเลยนะ ได้มันได้ทุกอย่างมันมีทางเป็นไปได้แน่นอนได้หมดเลยได้แน่นอนด้วย ผมรู้จักหลายคนที่จบแบบสายการเงินเหมือนผมเออแล้วก็เบี่ยงตัวเองไปทำด้าน Data ก็มีจบการตลาดก็มีจบครูก็มีจบวิจิตรศิลป์เขาเรียกว่าอะไรศิลปศาสตร์ก็มีใช่ไหมมันค่อนข้างวายดีมากเว้นเสียแต่ว่ามันจะไม่อยากทำอ่ะเออเนื้อปะคือมันมันเปลี่ยนสายได้มาเป็นแบบ ดี เอ ได้เพราะว่าเขาเขาเรียกไงในระหว่างการทำงานของเขาเนี่ยเขาเรียนใช่ไหมทำโปรเจกต์เรียนแบบนอกเวลานะไม่ได้เรียนในเวลาทำงานเรียนนอกเวลาเรียนคอร์สเรียนต่างๆสะสมเครื่องมือที่เขาใช้ในการทำงานอะไรเงี้ยก็เอาเครื่องมือที่ใช้ในการทำงานมาประยุกต์ใช้กับงานปัจจุบันของเขาอะไรเงี้ย เอช อาร์ ยังเคยเคยเห็นอยู่นะ เอช อาร์ เป็น เอช อาร์ แบบ Manager อะไรอย่างเงี้ยที่เขาใช้เครื่องมืออะไรพวกนี้แล้วเขาก็เบนสายไปเลยเออสะสมทักษะหรือว่า skill ที่เขาจำเป็นในการทำงานด้าน ดี เอ เนี่ยก็ก็ไม่เห็นมีปัญหาอะไรนะครับเขาก็ไปทำงานได้แต่แค่มันอาจจะไม่ทันสำหรับคนที่เขาแบบจบมาโดยตรงอะไรอย่างงี้ก็ก็ก็ถูกแต่ว่าองค์ความรู้มันเยอะกว่าองค์ความรู้ในโดเมนนั้นๆอย่างเงี้ยที่ผมจะต้องการอธิบายนะเออ เอช อาร์ เพื่อนผมยังมาทำ dashboard อยู่เลยทุกวันเนี่ยเป็นไงผมเพิ่งสอนเพื่อนผมไปให้แบบทำ dashboard เนี่ยก็มันก็เป็นไปได้หมดใช่ไหมครับอันนี้คืออ่าที่ผมจะพูดเนาะมีทักษะอะไรบ้างที่เราควรจะมีหนึ่ง Excel Google Sheet ไม้เบื่อไม้เมาครับทิ้งไม่ได้มันเป็น simple tool เลยยังไงก็ต้องใช้ให้ได้ใช่ปะเป็นจุดเริ่มต้นที่ง่ายแล้วก็ทุกคนสามารถเข้าถึงได้ง่ายเนาะฟังก์ชันพื้นฐานที่ต้องใช้ให้เซียนเลยนะคือ sum up VLOOKUP XLOOKUP pivot table เนี่ยสี่อย่างแล้วก็ถ้าเกิดเป็น Excel อ่ะใช้ analysis two pack เออ two pack ขอโทษ two pack ครับผมให้มันคล่องเลยทำชาร์ตทำอะไรเงี้ยก็ทำมาจากตัวนี้ให้มันคล่องเลย อันนี้เป็น tool แบบแรกๆ ที่ต้องใช้หนีกันไม่พ้นเลย สอง ครับ SQL SQL หรือว่า SQL นั่นแหละที่เราเรียกกัน Structure Query Language เนาะก็คือภาษาที่เอาไว้จัดการกับข้อมูลเออเอาไว้ดึงไว้รวมไว้ทำได้หลายอย่างมาก SQL ทุกวันนี้ผมปวดหัวกับ SQL มากเพราะว่าอ่ เราเริ่ม implement ละเริ่ม implement ให้กับบริษัทที่ผมทำงานอยู่ปัจจุบันแล้วก็เออมันก็เหมือนเป็น game changer หัวหน้าผมบอกเลยว่ามันเป็น game changer มากเพราะว่าข้อมูลที่เราดึงมามันไม่สามารถรันใน Google Sheet หรือว่า Excel ได้แล้วเพราะว่าปริมาณข้อมูลมันเยอะมากคือทุกคนลองจินตนาการถึงข้อมูลที่เราดึงมาจาก อี อาร์ พี ใช่ป่ะเป็นเหมือนโปรแกรมที่เขาเก็บข้อมูลใช่ไหมดึงออกมาแล้วมีประมาณแสน row ผมใช้คำว่าแสน row นะครับหนึ่งศูนย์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 เออแสน row แล้วก็ข้อมูลนี้มีการอัปเดตตลอดเพราะมันเป็น e-commerce เนาะมีคอลัมน์อีกประมาณ เจ็ดสิบ กว่าคอลัมน์เจ็ดสิบ กว่าคอลัมน์เนี่ยคูณกับแสน row ข้อมูลในแต่ละช่องอ่ะมันเป็นล้านอ่ะนึกออกไหมคือมันไม่สามารถรันใน Excel หรือว่า Google Sheet ได้อีกต่อไปเพราะฉะนั้น SQL หรือว่า Query เนี่ยภาษาโปรแกรมคอมพิวเตอร์เนี่ยจะต้องมาใช้อย่างเต็มรูปแบบเออก็คือเป็นภาษาที่ใช้ในการดึงข้อมูลจากฐานข้อมูลแล้วเราก็เอาข้อมูลตรงนั้นไปวิเคราะห์ไปนั่นไปนี่อะไรแบบนั้นเรียนรู้ฟังก์ชันพื้นฐานครับแบบมันไม่ได้ยากนะแต่ว่าต้องรู้ฟังก์ชันพื้นฐานอย่างเช่นแบบ select from where join อย่างเงี้ยก็เริ่มทำงานได้ละรู้ว่า table คืออะไรรู้ว่าอ่า data คืออะไร database คืออะไรใน database มี table ใช่ไหมเออใน table เราใช้อะไรในการดึงข้อมูลในการเชื่อม table ในการอ่าแบบทำ aggregate function อะไรเงี้ยในการ sum ในการ count ในการ average อะไรเงี้ยก็ก็เนี่ยมันก็คือ simple simple แบบ theory basic theory ที่เราแบบใช้ในการทำงานนี่คือ SQL ครับผมแล้วก็ต่อไปครับผมหลังจากที่เราได้ข้อมูลแล้วใช่ปะวิเคราะห์เอาไปวิเคราะห์ใน Excel ในไปวิเคราะห์ใน Google Sheet อะไรอย่างงี้จากข้อมูลที่เราดึงมาจาก SQL เนาะโดยใช้ SQL ก็เอาข้อมูลตรงนั้นครับไปใส่ใน บี ไอ ทู หรือว่าแบบเป็น Power BI Tableau ครับ Looker อะไรอย่างงี้ก็ทำ dashboard ออกมาสวยๆ เอาไว้แบบไป present ไปโชว์ผลงานไปอะไรก็ตามไปแก้ไขปัญหาอะไรให้กับคนที่เขาเกี่ยวข้องคนที่เขาแบบใช้ tool นี้ในการทำงานเนี่ยก็คือเป็นเครื่องมือแบบหลักๆ สาม อย่างใช่ไหมเออที่ใช้ในการทำงานทำ dashboard สวยๆเออเพราะว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะมาเข้าใจแบบภาษา Data อย่างเราเนาะคนที่เรียนมาอะไรเงี้ยเออเพราะฉะนั้นอีกอันหนึ่งขาดไม่ได้เลยก็คือเป็นพื้นฐานด้านการคิดวิเคราะห์ข้อมูล คืออันนี้อาจจะ abstract นามธรรมเก่าๆหน่อยอยู่ในมันต้องอยู่ในหัวสมองอยู่ใน mindset ของเราเนาะก็คือเป็นเรื่องของ critical thinking คือการคิดให้เป็นระบบคิดคิดซับซ้อนคิดไม่ใช่ซับซ้อนคิดเรื่องราวที่ซับซ้อนให้เป็นเรื่องราวที่ง่ายเออคิดให้เป็น step เป็น step ไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น why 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 อย่างเงี้ยการตั้งคำถามแล้วก็การ storytelling คือเป็นการเล่าเรื่องผ่านข้อมูลที่เรามี เพราะว่าไม่ใช่ทุกข้อมูลที่เราจะแชร์กับทุกคนแล้วทุกคนจะเข้าใจใช่ไหมมันก็ต้องมีศิลปะเขาเรียกว่าไงเป็นศาสตร์ในการแบบเล่าเรื่องด้วยว่าเออข้อมูลตรงนั้นมันมามีที่มาที่ไปยังไง แล้วมันจะเอาไปทำอะไรได้บ้างเล่าแบบสรุปเล่าแบบนู่นนี่นั่นอะไรแบบนี้ อันนี้คือเป็นเหมือน soft skill ละเป็นแบบสิ่งที่อยู่ข้างในคอย remind ตัวเราเอออันนี้คือเป็นพื้นฐานด้านการคิดวิเคราะห์ข้อมูลครับผม part สามครับเส้นทางการเรียนรู้เนาะเส้นทางการเรียนรู้เป็นหมายถึงเป็นหมายถึงหมายถึงแบบวิธีการเรียนเออวิธีการเรียนคือเราจะเรียนยังไงเป็น roadmap เออที่ผมอยากจะแชร์ให้กับทุกคนสำหรับคนที่แบบเป็นเริ่มต้นมือใหม่เหตุผลที่ผมเอาวิดีโอนี้มาแชร์อีกรอบเนี่ยจริงๆผมก็อยากแบบทบทวนตัวเองด้วยว่าไอสิ่งที่เรากำลังสอนอยู่ตั้งแต่วันแรกมาจนถึงวันเนี้ยเราสอนรู้เรื่องขึ้นไหมเออเพราะว่าบางทีคนไปดูวิดีโอเก่าๆคนที่เขาแบบมี basic หรือไม่มี basic มาก่อนบางทีมันงงไงว่าผมไปดูเองผมยังงงเลย เลยคิดว่าเป็นการเหมือนพัฒนาตัวเองขึ้นมาในการทำวิดีโอด้วยให้มันแบบมีหลากหลายรูปแบบสำหรับคนที่เขาสนใจเนาะก็เลยก็เลยกลับมาทำวิดีโอแบบเนื้อหาแบบ basic อีกรอบหนึ่งเส้นทางการเรียนรู้ครับนี่เป็น roadmap นะที่ผมแบบดีไซน์เอาไว้ว่าเออทุกคนไปลองใช้ได้สำหรับคนที่เป็นมือใหม่หรือว่าคนที่ต้องการจะ blend สายจากงานที่ทำอยู่มาทำด้าน ดี เอ หรือว่าด้าน Data อะไรแบบนี้เนาะอ่าหนึ่งคือทำความเข้าใจพื้นฐานของข้อมูลก่อนก็คือแบบรู้ว่า Data มีกี่ประเภทใช่ไหมมีตัวเลขมีข้อความมี text มี true false มีอะไรเงี้ยคือพวกนี้มันเรียนรู้ได้ผ่านตัว tool ที่เราใช้ทำ ในการทำงานเนาะอย่างเช่น Excel Google Sheet อย่างเงี้ยมันมี data type เยอะมากเลยให้แบบลองใช้ทศนิยมอะไรอย่างเงี้ยก็ไปลองเล่นดูเพราะว่าข้อมูลที่แตกต่างกันแล้วถ้าเกิดมันอยู่ในคอลัมน์เดียวกัน อันนี้พูดถึงในกรณีที่ข้อมูลที่เป็นแบบ structure เนาะข้อมูลที่ถูกจัดโครงสร้างมาแล้วอะไรแบบเนี้ยมันไม่เหมือนกันมันจะทำให้ข้อมูลที่เราวิเคราะห์ออกมาครับมันเจ๊งเหมือนกันเออเพราะฉะนั้นรู้ว่า Data มีกี่ประเภท Data type อะไรอย่างงี้ที่ผมบอกไป เข้าใจว่า Data cleaning โคตรสำคัญสำคัญแค่ไหนอะไรแบบนี้ Data cleaning หรือว่าการทำความสะอาดข้อมูล clean ข้อมูล trim ข้อมูลอ่าลบ null value อ่า fill out อะไรเงี้ยคือมันต้องอยู่ในใจ เออรู้ว่ามันสำคัญแค่ไหนเพราะว่าบางทีมันจะทำให้ข้อมูลที่เราแบบได้มา มันจะมีค่ามากหรือค่าน้อยคือมันต้องมาจาก process นี้เลย data cleaning นะผมรู้ว่าทำยังไงสำคัญยังไงอะไรแบบนี้ข้อมูลที่ได้มาแล้วมันไม่ clean สุดท้ายมันจะมันจะทำให้ข้อมูลที่เรามีครับมันแบบข้อมูลที่เราเอาไป present มันพังมันเจ๊งเออเพราะฉะนั้น data cleaning นะครับผมนี่คือข้อหนึ่งเนาะทำความเข้าใจพื้นฐานข้อมูลข้อ สอง ครับผมเรียน Excel หรือว่า Spreadsheet Google Sheet อะไรเงี้ยอย่างจริงจังสักทีเถอะเออเน้นฟังก์ชันการจัดการข้อมูลเนาะคือรู้ไว้แบบให้แบบเป็นแบบ skill หลักเลยแบบใช้ Excel กับ Google Sheet ในการแบบมองให้มันเป็นเหมือนเครื่องมือในการจัดการข้อมูลไม่ใช่มองให้มันเป็นทุก tool ที่อยู่ข้างในเออผมต้องอธิบายแบบนี้เพราะว่าทุกคนจะชอบเข้าใจว่าแบบ Excel ทำชาร์ตทำทำนี้ได้ใช่ใช่ใช่ผมไม่เถียงแต่ว่ามันมี tool ที่ดีกว่าไงเราไปใช้ tool ที่ดีกว่าไหมเออมันมันน่าจะง่ายกว่าเช่น Google Sheet มัน connect กับ Looker ได้ใช่ไหมครับ Excel มัน connect กับ Power BI ได้เราไม่จำเป็นต้องสร้างชาร์ตที่อยู่ในไฟล์ Excel ก็ได้ไปสร้างใน Power BI ได้เลย อย่าง Google Sheet ก็ไปสร้างใน Looker ได้เลย เพียงแต่ว่าเราต้องจัดการข้อมูลที่อยู่ใน Google Sheet หรือว่าอยู่ใน Microsoft Excel เนี่ยให้มันเป็นระเบียบเรียบร้อยก่อนอืมนี่คือสิ่งที่ผมต้องการจะสื่อเนาะเออเน้นฟังก์ชันการจัดการฐานข้อมูลอ่า pivot table อะไรเงี้ยใช้ให้เซียนแหล่งเรียนรู้ก็โอ้โหมีเยอะแยะมาก YouTube Skill Lane Udemy อ่ามันมีเยอะมันมีเยอะมากๆเออที่แบบจะหาเรียนได้คือเรียนเถอะไม่เสียเวลาหรอก มันช่วยให้เราทำงานได้ดีขึ้นจริงๆ แล้วก็เรียน SQL อันนี้ทิ้งไม่ได้เออในวันที่ Database ใหญ่ขึ้นเยอะมาก Google Sheet กับ Excel จะเอาไม่อยู่จริงๆ อันนี้ผมพูดเลยนะ ผมพูดจากใจ จากคนที่ทำมาเออเราต้องเรียน SQL ครับเพราะเราต้องทำ Database เออเราต้องทำ Database ในบางครั้งเราจะถูกคาดหวังจากคนที่เป็นหัวหน้า จากคนที่แบบเออเป็นอะไรเงี้ยคือให้เราเป็น ดี อี เป็น ดี เอส ในตัว ดี เอ อะไรแบบเนี้ยแต่เราก็ควรจะมี skill ตรงนี้เอาไว้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ที่ดีนะครับผมที่เราได้เรียนรู้เอาไว้เพราะว่ามันก็เป็นเหมือนกับบันไดขั้นที่ สอง ในการที่แบบ step ไปทำงานในด้านตรงนี้เนาะเออเรียนรู้ SQL เอาไว้ครับเริ่มจาก select from where join group by order by limit อะไรพวกเนี้ยคือเรียนเอาไว้เรียนเถอะไม่เสียเวลาแน่นอน เว็บไซต์ใช้ฝึกครับโหมด SQL SQL Bolt ครับผม Khan Academy หรือไม่ก็ SQL อะไรสักอย่างที่แบบเป็นรูปกุญแจ ผมเคยแชร์ไว้ใน Discord เข้าไปจอย Discord กันได้นะครับ <laughs> tie-in อีกแล้วเออข้อ สี่ ครับ ลองใช้ Power BI หรือว่า Tableau หรือ Looker อันนี้แถมอีกอันหนึ่งสร้าง dashboard จาก Dataset จริงๆ Dataset จริงๆครับ เราไม่จำเป็นต้องสร้าง Dataset ที่มันเก่าๆออกมาก็ได้ เราสามารถไปหา Dataset จริงๆ ที่อยู่ใน Kaggle K A G G L E เนาะ Kaggle เนี่ยมี Dataset ฟรีให้เราลองเล่นเยอะมาก ให้เราลองรัน Python ที่อยู่ในตัว Cloud ได้เลย และสามารถดาวน์โหลดข้อมูลมาเพื่อทำแบบ Business Intelligence หรือว่าทำวิเคราะห์ข้อมูลอะไรผ่าน Excel ผ่าน Google Sheet ได้หมดเลยเหมือนกัน คือมันเป็นข้อมูลที่ดีจริงๆนะ เออ แล้วก็ kaggle data gov นะครับผม Data ไทยอย่างเงี้ยก็มี หรือข้อมูลจาก Google Trend อย่างเงี้ยเราก็สามารถดึงออกมาเพื่อเอาไปทำนู่นนี่นั่นได้ ก็ไปลองฝึกใช้ Power BI หรือ Tableau จากข้อมูลจากแหล่งข้อมูลเหล่านี้ที่ผมบอกไปเนาะ แล้วก็เรียนวิธีการสร้าง ดี วี หรือว่า Data Visualization หรือแล้วก็ Storytelling ไม่ใช่หรือเนาะต้องและด้วย Storytelling เพราะว่ามันทำให้ข้อมูลน่าสนใจเข้าใจง่าย วิธีการเรียน storytelling เนี่ยคือมันเป็นศาสตร์มากกว่าที่แบบเราต้องฝึก เพราะว่าเราต้อง organize ข้อมูลที่อยู่ในหัวทั้งหมดแล้วอธิบายเป็นแบบให้มันง่ายขึ้น ผ่าน skill ที่เรามีคือ storytelling เนี่ยเออค่อนข้างที่จะต้องใช้ได้บ่อย ใช้บ่อยเลยแหละ เพราะว่า ดี เอ มันหนีไม่พ้นการ present อยู่แล้ว อย่าคิดว่าต้องทำงานหลังคอมอย่างเดียวไม่ไม่ไม่ คุณอย่ามาคิดแบบนั้นนะครับผมอ่ะนี่ก็เป็นเส้นทางเรียนรู้เป็น roadmap ที่ผมแบบแนะนำให้ทุกคนลองทำตามกันเนาะว่าถ้าเกิดว่ามันมีประโยชน์อะไรก็ไปลองฝึกใช้หรือไม่ก็ถ้าลองใช้แล้วมัน work เนี่ยก็เออมาแชร์กันในคอมเมนต์ก็ได้หวังว่าน่าจะเป็นประโยชน์ แล้วก็ part สี่ครับผมฝึกยังไงให้ได้งานจริงๆ โอ้พอยนี้เป็นแบบยิ่งกว่าไม้เบื่อไม้เมากับการแบบเรียน SQL ความรู้ทฤษฎีมันไม่ค่อยพอหรอกครับแบบมันต้องมีผลงานใช่ไหมมันต้องมีโปรเจกต์มันต้องมี portfolio ไปยื่นตอนที่เราสมัครงานยื่นไปพร้อมกับตอนที่เราแบบยื่นรีสูเม่ด้วยใช่ไหมวิธีฝึกก็คืออย่างที่ผมบอกคือเราหาข้อมูลจาก Kaggle ใช่ไหมหาข้อมูลจาก Kaggle หรือว่า Our World in Data อะไรเงี้ยจากแหล่งข้อมูล Data Source ต่างๆ อะไรพวกนี้เราลองฝึกตั้งคำถามครับแล้วก็วิเคราะห์ข้อมูลแล้วก็ทำ dashboard key มีแค่นี้ key มีแค่นี้จริงๆนะเขียนสรุปสั้นๆ บนแบบ Medium หรือว่า LinkedIn ของเราหรือว่า Facebook หรือว่า ไอ จี ก็ได้คือให้มันเป็นเหมือน portfolio เล็กๆของเราใช่ไหมเอาไฟล์ไปลงใน GitHub ก็ได้เพื่อใช้เป็น portfolio ของเราเพราะว่า GitHub เป็นเหมือนกับ community community ที่ดีมาก หรือว่า Kaggle ก็ทำเป็น community ที่ดีได้เหมือนกัน เพราะว่าแพลตฟอร์มพวกนี้คือเขาทำมาสำหรับคนที่แบบรู้จักการใช้ Data เนาะแล้วก็ใช้โปรไฟล์ของเราครับเป็นเหมือน portfolio ก็คือให้ เอช อาร์ หรือ Recruiter เข้าไปดูผลงานของเราในนี้ได้เลยว่าเราทำอะไรบ้างเราใช้ Data ในการทำงานอะไรยังไงบ้างใช้ tool อะไรบ้างคือมันค่อนข้างที่จะมีประโยชน์มากๆเออก็แน่นอนว่าต้องต้องมีตรงนี้ทำสัก สี่ห้า โปรเจกต์ให้มันแน่นให้เราสามารถอธิบายได้ว่าเรากำลังทำอะไรแล้วเราจะแก้ไขปัญหาอะไรแบบนี้เตรียมรีสูเม่ครับผมเน้นโปรเจกต์ skill tool ที่ใช้เช่น SQL ที่ผมบอกไป Excel Google Sheet Power BI Tableau Looker เยอะแยะมากเลย skill พวกนี้คือเขียนลงไปครับในรีสูเม่ของเรา ถ้ายังไม่มีประสบการณ์ครับเราลองหางานที่เป็น intern ก็ได้ลองฝึกแบบเป็นฟรีแลนซ์ก็ได้เอออย่างผมอะทำฟรีแลนซ์แบบโทรหาเลยนะอีเมลไปหาเลยโดยตรงว่าแบบเออต้องการงานด้าน Analytics ไหมเออเรามี service อย่างนี้นะ คุณก็ลองมาใช้บริการเราได้คิดเป็นชั่วโมงเป็น rate อะไรเงี้ยอันนี้คือด้านฟรีแลนซ์นะแต่ในด้านของ intern ผมไม่เคยไม่เคยมีประสบการณ์ครับไม่ฝึก intern ด้วย ไม่ฝึกไม่ฝึกงานด้วยผมอะจำได้ตอนเรียนมหาลัยคือไม่ฝึกงาน แล้วก็เตรียมสอบสัมภาษณ์ครับก็เดี๋ยวนี้มันน่าจะมีแบบฝึกเทคนิคแล้วเนาะอย่างเช่นการแบบสัมภาษณ์ SQL อย่างเงี้ยเออแบบทำโจทย์ SQL อะไรเงี้ยฝึกโจทย์ SQL มีเคสการวิเคราะห์ข้อมูลจริงๆ แล้วก็การเล่า insight ให้กับคนที่เขาเป็น stakeholder ให้เข้าใจได้ง่ายเล่า insight ให้กับแก๊ง Exclusive อะไรเงี้ยก็ไปลองฝึกกันได้ นี่ก็เป็น part ในการฝึกยังไงเนาะให้เราแบบได้งานจริงๆ จะได้แบบมีอะไร <laughs> เออมีอะไรไปยื่นที่เราตอนสมัครงานด้วย part สุดท้ายละเออแรงบันดาลใจบวกสรุปทุกอย่างที่ผมเล่ามาทั้งหมดผมอยากบอกว่าจริงๆแล้วอาชีพเนี้ยมันไม่ได้มีสำหรับคนที่จะแบบจบเฉพาะเท่านั้นเนาะมันมาจากสายไหนก็ได้ มันไม่จำเป็นต้องเป็น ไอ ที ก็ได้เนาะถ้าแบบเราตั้งใจจริงๆ รู้จักวางแผนแล้วเราก็ลองฝึกลงมือทำจริงยังไงก็ทำได้แน่นอนเออคอร์สฟาเรนก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับ <laughs> tie-in ยับเออคอร์ส one on one ของผมแบบสอนตัวตัวขอพักไว้ก่อนเสียงยังไม่มีเลยเออ แล้วก็ผมเห็นคนที่จบบัญชีจบการตลาดจบการเงิน ผมตรงๆเลยจบการเงิน จบภาษาจบมนุษย์อย่างเงี้ยก็มีนะมีป่าวะมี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 เออแต่ว่าไปเรียนต่อโทแบบด้าน เอ็ม บี เอ แล้วก็รู้รู้แบบทูอะไรเงี้ยมาก็เขาก็ยังไปทำงานด้าน Data ได้นะเป็น Data Entry อาจจะเป็นแบบ Entry Level อะไรเงี้ยแต่ก็ก็เป็นจุดเริ่มต้นที่ดีนึกออกปะยังเปลี่ยนสายแบบมาทำงานด้านนี้ได้แบบสำเร็จเลยแล้วแบบเราอ่ะเออมีมีโอกาสได้ดูวิดีโอผมแล้วผมคิดว่ายังไงก็นำคนอื่นไปก้าวหนึ่งแล้วใช่ปะผมคิดแบบนั้นนะเออทำไมเราจะทำไม่ได้ถูกต้องไหมเออดูมาถึงตรงนี้ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะถ้าเกิดว่าวิดีโอนี้มีประโยชน์สำหรับคนที่เข้ามาดูก็ขอบคุณมากเลยแล้วถ้ามีคำถามหรือว่าจะคอมเมนต์อะไรอย่างเงี้ยก็คอมเมนต์ด้านล่างได้เลยนะครับผมผมจะตอบให้กับทุกคนจริงผมไม่เคยทิ้งคอมเมนต์ผมอ่านทุกคอมเมนต์เลยเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้าจะเป็นอะไรก็ค่อยว่ากันวันนี้เอาไว้แค่นี้ก่อนสวัสดีครับ